เมื่อก่อนมันเคยมีการวิจัยหลายอันนะครับดูว่า ฮอร์โมนนะฮะเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนมีผลไหมพวกเอสโตรเจนพวกอะไรต่างๆนะครับคนไข้ที่วัยหมดประจำเดือนวัยทองและโอกาสเป็นอัลไซเมอร์มากน้อยแค่ไหนแรกๆเหมือนจะมีผลเยอะเหมือนกันนะครับแต่หลังๆก็พบว่าไม่ได้ต่างกันมาก ไม่ได้มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นหลังๆเนี่ยก็เชื่อว่าจริงๆความเสี่ยงของผู้หญิงกับผู้ชายไม่ได้แตกต่างกันอย่างชัดเจน นะครับจริงๆไม่ว่าจะเรื่องอาหารการกินหรือเรื่องยานะฮะหรือชีวิตประจำวันอะไรต่างๆเนี่ยยังไม่มีอะไรที่บอกได้ 100% ว่ามันป้องกันอัลไซเมอร์ได้ยังไม่มีอะไรที่ป้องกันได้ใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่า แต่เชื่อว่าถ้าเรารักษาสุขภาพร่างกายและสมองให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เนี่ย อาจจะเป็นได้ว่าโอกาสที่มันจะเป็นอาจจะลดลงมาบ้าง เช่นอาจจะแทนที่จะเป็นตอนอายุ 65 ก็อาจจะ delay ไปเป็นตอน 75 อะไรประมาณนี้นะครับเชื่อว่านะครับว่ายิ่งรักษาสมองให้แข็งแรงร่างกายให้แข็งแรง อาจจะลดความเสี่ยงได้บ้างนะแต่ถามว่าป้องกันไหมอาจจะยังไม่ป้องกันนะครับชีวิตประจำวันนะหรือไลฟ์สไตล์ต่างๆ ที่ อาจจะ ช่วยได้บ้างในแง่ของทำให้สมองแข็งแรงและอาจจะสู้กับอัลไซเมอร์ได้ดีกว่าคนอื่นนะฮะ ถึงแม้เรายังบอกไม่ได้ว่าป้องกันได้ 100% ไหมแต่เชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ณปัจจุบันนี้แล้วนะครับก็จะมีอยู่ 4-5 ข้อนะครับการนอนนะฮะต้องนอนให้เพียงพอนะครับเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยพิสูจน์ชัดเจนว่าช่วยเรื่องสมองได้เยอะมากๆนะครับออกกำลังกายโดยเฉพาะที่เป็น cardio นะฮะต้องเหนื่อยขึ้นมานิดนึงนะครับให้ได้สัก150นาทีต่อสัปดาห์ขาดน้ำเนี่ยสำคัญพอเลือดมันหนืดๆมันก็ไหลเวียนไม่ค่อยดีโดยเฉพาะคนสูงอายุเนี่ยเส้นเลือดมันแคบๆลงไปแล้ว พอมันวิ่งไปพอส่วนปลายๆสุดซอยมันไปไม่ได้มันติดเพราะมันหนืดเพราะฉะนั้นการดื่มน้ำวันละสัก2ลิตรขึ้นไปต่อวันเนี่ยจะดีมากยกเว้นถ้ามีข้อห้ามของโรคหัวใจโรคไตที่หมอเขาจำกัดน้ำอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าโดยทั่วไปเนี่ย2ลิตร2ลิตรครึ่งขึ้นไปเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ การให้สมอง active อยู่เรื่อยๆนะครับอันนี้ก็สำคัญมากๆในคนสูงอายุคือเข้าสังคมนะไปพบเพื่อนอาจจะเพื่อนร่วมรุ่นเหลือน้อยลงนะแต่ไปเจอญาติบ้างก็ได้ไปเจอเพื่อนบ้านคุยนะฮะ การได้พูดคุยได้เข้าสังคมทำให้สมองเรา active แล้วก็อย่าหักโหมสมองเกินไปใช้สมองเนี่ยสมมติเราทำงานหรืออะไรเนี่ยสักไม่เกินชั่วโมงก็ต้องเบรกสัก5นาที10นาทีนะนี่คือภาพรวมทั่วๆไปมีไขมันความดันเบาหวานก็ต้อง control ให้ดีจริงๆตรวจร่างกายเนี่ยทุกปีนะครับแต่ระบบประเมินระบบประสาทเช่นต้องไป MRI ทุกปีไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับโดยเฉพาะถ้าเราพูดถึงอัลไซเมอร์เนี่ยส่วนใหญ่เรามันจะมีอาการให้เราเห็นก่อนถ้าเริ่มมีอาการเราก็ปรึกษาหมอแล้วนะฮะอาจจะไม่ต้องรอครบรอบประจำปีก็ได้เมื่อไหร่ที่เริ่มมีอาการระหว่างปีนั้นนะครับก็ไปปรึกษาหมอเลยว่าเอ๊ะใช่เกิดจากสมองเสื่อมไหมหรือจริงๆมันมี factor อื่นหรือสาเหตุอื่นที่มันรักษาได้นะหมอเขาจะประเมินให้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่า routine จะต้องไปเช็คสมองทุกปีไหมก็ไม่ขนาดนั้นนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับการป้องกันโรคอัลไซเมอร์ที่ป้องกัน 100% เลยยังไม่มีนะครับหวังว่าจะมีเร็วๆนี้นะครับก็มีงานวิจัยเยอะแยะเลย นะครับก็ตอนนี้การแพทย์ว่าก้าวหน้ามาเยอะแล้วผมยังเชื่อว่าในอีกไม่นานข้างหน้าอาจจะป้องกันได้นะครับแต่ณวันนี้สิ่งที่เราทำได้คือทำร่างกายให้แข็งแรงที่สุดทำให้ หลีกเลี่ยงสิ่งที่มันเป็นร้ายกับร่างกายทั้งหลายของมึนเมาทั้งหลายการนอนดึกความเครียดเลี่ยงเท่าที่เลี่ยงได้นะครับออกกำลังกายการนอนอะไรทั้งหลายทำให้ดีที่สุดนะครับอันนั้นคือทำให้ร่างกายและสมองดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ซึ่งเชื่อว่า อาจจะช่วยป้องกันได้ในระดับหนึ่งหรือว่าอาจจะช่วยชะลอการเกิดหรือถ้าเป็นก็ไม่ได้เป็นเร็วมากอะไรประมาณอย่างนั้นนะเราเชื่อว่า ป้องกันที่ดีที่สุดคือ ชีวิตประจำวันการปฏิบัติตัวนะครับ